ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ก็ พิเศษโดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมูนะครับไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงแบบบ้านๆไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่จะเก่าจะใหม่ ก็ทักทายกันนะครับสำหรับ คนเลี้ยงหมูวันนี้ก็อีกเช่นเดิมนะครับมาพบกันอีกเช่นเดิมช่องเล็กๆของคนเลี้ยงหมูนะครับมีอะไรก็มาแชร์แชร์กันนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็เป็นการพูดคุยตามประสานะฮะ มาว่ากันถึงเรื่องของ สภาวะราคาหมูนะครับว่าถึงเวลาหรือยังที่ ราคาหมูจะขยับขึ้นในช่วงนี้นะครับ หลายท่านเป็นกังวล เป็นกังวล วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด แล้วนะฮะ ออกพรรษามาก็ได้หลายวันแต่ราคาก็ยังไม่ขยับนะครับ หลายท่านก็ประสบปัญหาในการขาดทุน แต่ก็ต้องทำใจนะครับในการเลี้ยงหมูเป็นอาชีพที่ ต้องมีความเสี่ยงนะฮะ เพราะว่ามันก็เป็นการลงทุนชนิดหนึ่งนะฮะ หลายท่าน เคยประสบปัญหามาเคยเจอวิกฤตมาผ่านมาได้แต่ปีนี้นะครับในมุมมองของผม ในรอบหลายปี ปีนี้เป็นปีที่วิกฤตสุดๆราคาหมูตกต่ำสุดๆนะครับมีที่ไหนนะฮะบางท่านแจ้งมาว่า ขายได้สี่สิบกว่าบาท แม้แต่จะลดต้นทุนแล้วก็ยังไม่ไม่ ไม่ได้ทุน แม้แต่จะลดต้นทุนแล้วก็ยังขาดทุนอยู่ดี ครับ คือถ้าพูดถึงการลดต้นทุน ถ้าถึงการลดต้นทุนเนี่ย มันก็มีหลากหลายวิธีนะครับในการลดต้นทุนก็ลองไปสืบค้นดูนะครับใน playlist แต่ละสูตรแต่ละสูตรมันก็ลดต้นทุนได้มากบ้างน้อยบ้าง ตาม สูตรต่างๆนะฮะ สำหรับ วันนี้นะฮะ ผมก็มีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ ที่ทราบข่าวมาแล้วก็มีการเคลื่อนไหว ในด้าน ราคาสินค้า ทาง เกษตรกร หรือว่า ทางปศุสัตว์ ในการแก้ปัญหาราคาหมูตกต่ำ ทางผู้มีอำนาจก็พยายามออกมาตรการกันออกมานะครับ อย่างเช่นธงฟ้าธงเขียวสองโลร้อยอันนี้ก็มองได้ว่า ตอนนี้กำลังพยายามอยู่นะฮะ พยายามที่จะระบายหมูที่มันยังค้างๆอยู่ แล้วก็มีอีกนโยบายหนึ่ง ที่ จำกัด แม่พันธุ์ ก็คือควบคุมนั่นเอง สำหรับฟาร์มใหญ่ๆสำหรับนโยบาย ในการที่จะ ผลิตแม่พันธุ์ให้น้อยลง ผลิตลูกหมูให้น้อยลง นี่ก็เป็นมาตรการอีกมาตรการหนึ่งนะครับก็ต้องใจเย็นๆสำหรับเกษตรกรอย่างเรานะฮะ ผู้มี หน้าที่ผู้มีอำนาจก็กำลังช่วยเหลืออยู่ ไม่ว่าแต่หมูนะครับพวก โคกระบือพวกนี้ก็ราคาตกต่ำนะฮะ ก็เป็นที่ทราบกันอยู่ในวงการนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงว่าการที่ธงฟ้าธงเขียวเนี่ย มันก็มีผลดีผลด้อยนะฮะผลดีก็คือผู้บริโภคเนี่ยจะได้รับ ได้บริโภคเนื้อหมูที่ถูกลงนะฮะ แต่พ่อค้านะครับโดยเฉพาะเขียงเล็กๆหรือร้านตามตลาดนัดต่างๆเนี่ยก็มีการบ่นๆมา ว่าตรงนี้ หลังจากมีนโยบายนี้มาก็ขายไม่ค่อยดี แต่ที่หนักไปกว่านั้นก็คือคนเลี้ยงนะครับคนเลี้ยงราคา อาหารถึงแม้ว่าจะลดลง แต่ก็ยังไม่พอนะฮะมันต้องลดลงอีกกว่านี้นะฮะ ถึงจะอยู่ได้ นี่ก็เป็นข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องของหมูหมูนะฮะช่วงนี้ดูเหมือนว่าจะ เบาๆลงหน่อยนะครับข่าวเรื่องหมูนะฮะจะไม่ค่อยมีใครพูดถึงกัน เพราะว่ามันก็มีข่าวใหญ่อื่นๆมากลบ ในหน้าสื่อนะฮะ มีอยู่ปัญหาหนึ่ง ที่ มี เอฟ ซี นะฮะบางท่านสอบถามมา ว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้หมูมักจะป่วย มันเกิดเพราะอะไร หมูมักอ่อนแรงเสื่องซึม อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับในการที่จะมาพูดคุยกันว่าทำไมหรือ ก็เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงรอยต่อนะครับปลายฝนต้นหนาว การปรับสภาพของหมู ถ้าตัวไหนที่ ภูมิต้านทานไม่ค่อยดีหน่อยก็ มักจะเป็นไข้เป็นหวัดล่ะครับ อันนี้เราก็ต้องพยายาม ทำคอกให้แห้ง ให้ความอบอุ่นนะครับ ดูแลสุขภาพหมูให้ดี ถ้ามันเกิดแล้วก็แก้ไขไปตามอาการ นะครับดีที่สุดนะครับ ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่า ราคาถูกอย่างเดียวแต่ช่วงนี้ก็ มีปัญหาหลายๆอย่างที่มารบเร้านะครับก็เป็นกำลังใจให้นะฮะสำหรับใครที่เลี้ยงหมูอยู่นะครับ เราก็ไม่ ทอดทิ้งกันนะครับมีอะไรก็มาปรึกษากันได้นะครับสำหรับคนเลี้ยงหมู วันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับในการที่จะ พบปะ พูดคุยกัน ก็เป็นปกติธรรมดานะครับ ซึ่งเราก็จะมาพบกันอยู่เป็นประจำประจำแหละครับ จันทร์พุธศุกร์และก็เสาร์นะฮะ ถ้ามีเรื่องเร่งด่วนก็อาจจะ มีพิเศษขึ้นมาครับสำหรับช่องเล็กๆอย่างช่องของผมนะครับ แล้วคำถามอีกคำถามหนึ่ง ที่ ใครๆก็คงจะตอบยากนะครับ ท่านถามมาว่าเมื่อไหร่ถึงเวลาหรือยังที่ราคาหมูจะขึ้นอันนี้ก็จนปัญญาจริงๆนะครับ ซึ่งก็เป็นคำถามยอดฮิตด้วย ที่ถามกันเข้ามาเยอะแยะ ถ้าให้ผมมองนะฮะถ้าให้ผมเดานะ ในมุมมองส่วนตัวก็คาดว่าอีกหลายเดือนนะครับน่าจะปีใหม่นะฮะ กว่าจะระบายกว่าจะ แก้ไขปัญหาไปได้ก็น่าจะปีใหม่ราคาก็คงจะขึ้นนะครับแต่ว่าจะขึ้นน้อยขึ้นมากนั่นก็ ต้องติดตามรอดูกันต่อไปนะครับเป็นปัญหาโลกแตกจริงๆนะฮะถามใครก็ตอบไม่ได้หรอกครับว่า ราคาหมูมันจะขึ้นหรือมันจะลงประมาณเท่าไหร่นะ ก็ดูแลหมูตัวเองให้ดีให้สุขภาพดีเข้าไว้ก่อนนะฮะถึงเวลาก็ขายนะครับอย่าไปกักตุน สำหรับวันนี้ก็คิดว่ารบกวนเวลาท่านผู้ฟังผู้ชมมาก็พอสมควรนะครับขอบคุณที่เข้ามารับฟังรับชมเราก็จะมาพบปะกันอยู่เป็นประจำนะครับจันทร์พุธศุกร์